สวัสดีค่ะ เพื่อนๆพี่ๆทุกคน วันนี้ยายส้มจะพามาชมตลาดสินค้าโอท็อปที่ตลาดบัวใหญ่นะคะ มีอาหารการกินหลายอย่างพี่น้องเขาจะมีเอ่อวันที่ยี่สิบเก้าถึงวันที่สี่กันยายนนะคะ งานที่ตลาดบัวใหญ่ เป็นงานสินค้าโอท็อปจ้ะ อันนี้คือน้ำพริกแมงดาเด้นี่พี่น้องถุงใหญ่ๆเนี่ย เป็นน้ำพริกแมงดา <coughs> อันนี้ก็จะเป็นปลาสลิดตัวใหญ่ใหญ่ไข่เต็มท้องเลย มีราคาไว้ให้พร้อม ฝั่งนู้นก็จะเป็นปลาช่อนแดดเดียว แดงจึ่งครึ่งอยู่พุ่นพี่น้อง เป็นตาเอาไปทอดแซ่บเนาะ ปลาสลิดแหม แม่ใหญ่ใหญ่ เรามาทางนี้ก่อน มามาชมร้านทางนี้ก่อนจ้ะ นี่ก็จะเป็นน้ำพริก น้ำพริกหลายๆ น้ำพริกนรก น้ำพริก เอ่อ แมงดา น้ำพริกเผา สามารถซื้อเป็นของฝากได้นะจ๊ะทุกคน มาเดินชมพาเพื่อนๆพี่ๆมาเดินชมตลาดโอท็อปของบัวใหญ่ ตลาดบัวใหญ่ อยู่หน้าสระใหญ่เด้อพี่น้อง ถ้าใครจะมาเดิน มาชมสินค้า อันนี้เพิ่นเอิ้นหยังบุ เหมือนเหมือนข้าวเหมือนข้าวแห้งทอด แต่ก็ไม่ใช่ ฝั่งนี้ก็จะเป็นพวกผลไม้ดอง อันนี้ก็จะเป็นไข่เค็ม หลายอย่างหลายแนวพี่น้อง เดินชมไปนำกันนี่ล่ะ หลายแห้ง เต็มโดมเลยแหละ สินค้าโอท็อป เสื้อผ้าก็มี เอ่อ เป็นเครื่องประดับ ร้านขาวๆนี่จะเป็นเครื่องประดับ สร้อยคอต่างหูแหวน เป็นมุก เป็นสร้อยมุก ข้อมือมุก พู้นน่ะ ตลาดใหญ่ยาวเด้พี่น้องพู้นน่ะ เห็นไหมป้ายอ่ะ วันที่ยี่สิบเก้าถึงวันที่สี่กันยานะคะ ก็จะพาเพื่อนๆเดินชม อ้าว มาเจอเพื่อนอีกแล้ว นี่ไงร้านร้านของเอ่อประดับสร้อย สร้อยข้อมือสร้อยคอเยอะแยะเลย มาร้านนี้ก็จะเป็นไม้ ไม้หลายๆแนวที่เพิ่นประดิษฐ์มาเป็นเอ่อช้อนกาแฟแหน่ เป็นถ้วย เป็นที่เอ่อตั้งแก้ว เป็นเขียงก็มี เป็นครกก็มีเด้อพี่น้องเนี่ย สวยสวยเขาทำมาแบบละเอียดดีมากเลย ไม้ทรายข้าวก็มีพี่น้อง นี่เป็นช้อนกาแฟ เป็นไม้ส่ายข้าวเป็นทัพพีก็มี เป็นถ้วยเป็นจานก็มีนะจ๊ะทุกคน เนี่ย มาเดินมาเลือกดูมาชมได้เลย สวยมากเลย พากันไปเมื่อวานนี่แหละไปชมตลาดโอท็อปไม่ได้ตั้งใจไปหรอกไปธุระ ธกสพอดีไปเจอตลาด โอท็อปอยู่หน้าสระใหญ่ก็เลยไปแวะชมกันหน่อยนะคะ อันนี้เขาเรียกอะไรก็ไม่รู้เนี่ย <laughs> เขาเอิ้นหยังก็บ่ฮู้จ้ะพี่น้อง อันนี้เป็นจาน เฮ็ดละเอียดงาม เป็นไม้เด้พี่น้อง อันนี้มันเป็นไม้เด้อ เป็นไม้นะจ๊ะ ครกน้อยก็มีตาฮักตาฮักละเบิ่ง ครกน้อยตำหมากตำพลูผู้เฒ่าเนาะ ตำกระเทียม ก็ได้เด้เนี่ย เวลานั้นเราบ่อยากตำครกใหญ่เราก็ใส่ครกน้อยตำป๊อกๆๆตำกระเทียมนะ ไว้ผัดไว้ทอดเนาะ ไปเดินต่อ อันนี้ก็จะเป็นร้านหนัง กระเป๋าหนัง เข็มขัดหนัง กระเป๋าสตางค์หนัง ทุกอย่างเป็นเครื่องหนังหมดเลยนะทุกคน กระเป๋าตังค์ปอกมีดอะไรก็แล้วแต่เป็นกระเป๋า ร้านนี้ก็จะเป็นชุดสตรี ชุดสตรีชุดชั้นใน ชุดสตรีคลุมพุงใส่ไผพุงใหญ่ๆคือยายส้มเนี่ยซื้อมาใส่ แต่ว่ายายส้มไม่ใส่หรอกมันอึดอัดเนาะ ปล่อยตามธรรมชาติดีกว่า ปล่อยตามธรรมชาติดีกว่า มันสิใหญ่ก็ช่างมันเถาะ <laughs> มันอึดอัด เนาะ ใส่แล้วมานั่งเย็บผ้า มันอึดอัดเด้ เยอะแยะเลยไซส์ใหญ่ไซส์เล็กมีหมดเลยจ้ะ กางเกงในเสื้อชั้นใน แบบ แบบลดพุงก็มี เป็นชุด เขาเรียกชุดอะไรเหมือนชุดว่ายน้ำนี่แหละ ชุดสตรีป่ะ เยอะแยะเลยจ้ะ เนื้อผ้าดีใส่แล้วไม่คันไม่คายว่าซ่าน ใส่แล้วไม่คันไม่คายว่าแม่แม่ค้าว่า เป็นลูกไม้นิ่มๆ ใส่แล้วไม่คันระคายเคืองนะจ๊ะ ต่อไปก็จะเป็นร้านเสื้อผ้า ตัดเองเย็บเอง มีแต่งามๆพี่น้องเอ้ย แต่ว่ายายส้มก็บ่ค่อยมักอยากใส่แบบนี้ดอก เนาะ มันคุณนายเกินไป เราคนไม่เรียบร้อย ใส่ชุดคุณนายไม่ได้หรอก เป็นคนมาดีดกะโหลกเดินอยู่บ้านถ้วยแตกอยู่วัดแหม <laughs> โอ้ เสื้อผ้าเพิ่นก็งามอยู่ดอกสำหรับคุณหญิงคุณนายเนาะ แต่เรา เราไม่ใช่ คุณหญิงคุณนาย ก็เลยใส่ไม่ได้จ้า ใส่แล้วมันบ่คือดอกมันคนบ่เรียบร้อยเนาะ สวยๆ แพงเด้อพี่น้องเอ้ยชุดละพันกว่าพุ้นนะ ชุดละพันกว่าสองพันพุ้นนะ เมื่อวานนี้ก็ได้ไอ อะไรนะอินทผลัมมาหนึ่งถุง เขาเชื่อมแล้ว แต่ว่าบ่ค่อยแซ่บปานใดดอกดูเหมือนว่าเขาจะเชื่อมไม่เป็น เนาะ เอ้ามาเจอหนูจันอีกแล้ว <laughs> นี่ไงเขาให้ชิมมา เขาอยากขายเขาก็เอามาให้ชิมเนาะ ชิมแล้วก็ซื้อเด้ ชิมแล้วไม่ซื้ออยากอายเขาเราชิมแล้วเราก็ซื้อ หนึ่งถุงห้าสิบบาท ก็แซ่บอยู่มันก็ออกหวานๆนั่นแหละ เนาะ งามพี่น้อง ก็สิขอจบคลิปไว้ซ้ำนี้เด้อพี่น้องเด้อ ก็ขอขอบคุณทุกคนที่มาชมแล้วก็ชมย้อนหลังด้วยนะจ๊ะขอบคุณที่มากดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์กดติดตาม ฝากไว้เด้อพี่น้องเด้อ ฝากชมคลิปให้แน่ กติขอลงไว้ซ้ำนี้ เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะจ๊ะ ยายส้มก็พูดไม่เก่งหรอก ชมเสื้อผ้าอีกจักหน่อย ก็จะขอจบคลิปนะคะทุกคน ฝากในเด้อพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์ อย่าลืมกดกระดิ่งดำนะจ๊ะกดติดตาม เพื่อจะได้มีคลิปใหม่ๆมาให้ชมอีกนะจ๊ะ งามบ่พี่น้อง คลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี้เอาไว้พ้อกันคลิปหน้าสวัสดีจ้าเพื่อนๆทุกคน